วันนี้คุณหญิงไปส่งขนมที่นครปฐมมา กลับมาบ้านแล้วมาดูฮังเลกันดีกว่า แทมแทมแทม อยู่ไหนนะ แทมแทมแทม อยู่ไหนนะ หลับอยู่ใช่ไหม ว้ายแม่มาแล้ว ฮังเล ฮังเล แม่มาแล้ว ฮังเล ฮังเล เดี๋ยวคุณแม่วางของกันนะคะ หมูอ้น หมูอ้นทำอะไรลูก คุณแม่มาแล้ว ฮังเล โอ้ย ดีใจเปล่าฮะ โอ้หมู หมู โอ้หมูของแม่ ยังไงเหรอ บ้านนะฮะฮังเล ฮังครับโอ้หิวหิวหิวโอ้เธอเปิดกระป๋องอาหารเอง อ่ะดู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 โอ้หิวเหรอหิวแล้วก็แม่ใส่อาหารมาให้แล้วไงอย่าเปิดทำไมอะนะคะถ้วยข้าวยังมีอยู่เลย เอาเอาเปิดสิเปิดสิทำยังไงเปิดอืม เปิดได้ป่ะ ไหนไหนเอาเอา เอาไหนไหนเปิดยังไง เอาเอาเอาเปิดได้ไหม เปิดได้ไหมดูดูอืมอืม อืม อืมอืมนางจะเปิดฝากระป๋องนะ อาหารใน